ถ้าใครกำลังจะตัดสินใจซื้อ iPad หรือว่าลังเล หรือว่าตัดสินใจว่าจะซื้อ iPad ดี หรือจะไปซื้อโน้ตบุ๊กจะไปซื้อคอมดี แล้วมันคุ้มไหมที่จะซื้อ AppleSheep มาสรุปย่อยสั้นๆเลยครับว่า iPad มันจำเป็นไหม และจำเป็นต้องซื้อถึงขั้น Pro ไหม และ iPad กับคอมเนี่ยควรซื้ออะไรก่อนกัน คลิปนี้มาดูกันครับ ตามที่เกริ่นไปใน intro ตอนแรกนะครับ คลิปนี้จะมีเนื้อหาทั้งหมด 3 หัวข้อด้วยกันนะครับ หัวข้อแรกก็คือเรื่องของ iPad Pro ตัวใหม่ที่กำลังจะเปิดตัว 23 มีนาคมนี้นะครับ หัวข้อที่ 2 คือ iPad มันจำเป็นไหม มันดียังไง และถ้าซื้อจำเป็นต้องไปซื้อ Pro ไหมนะครับ และหัวข้อสุดท้ายนะครับ คือ iPad กับคอมซื้ออะไรก่อนดี มาเริ่มที่เรื่องแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับ iPad Pro กำลังจะมา 23 มีนาคมนี้นะครับ เราได้รับยืนยันจากวงในมาประมาณ 95% แล้วนะครับว่ามาแน่นอน โดยในวันที่ 23 มีนาคมนี้ในงานนะครับ เราจะพบกับ iPad ตัวใหม่ เราจะพบกับ AirPods ตัวใหม่ และน่าจะพบกับ AirTags นะครับ และอาจจะมีสินค้าอื่นๆมาแซมๆอีก แต่คลิปนี้ขอโฟกัสที่ iPad ครับ เราเจอ iPad ทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือ iPad Pro 11 นิ้ว iPad Pro 12.9 นิ้ว และ iPad ตัวที่เป็นความลับครับ ตัวที่ 3 ครับ ซึ่งตอนนี้แบ่งเป็นครึ่งๆครับ ระหว่างจะเป็น iPad mini 6 mini ตัวใหม่ หรือ iPad Air Version Upgrade ใส่ 5G ขึ้นมานะครับ ตอนนี้วงในตีกันอยู่เรื่อง 2 อันนี้ ซึ่งจะรู้จริงๆก็คงวันงานครับ แต่ที่แน่มี iPad เปิดตัว 3 ตัวค่อนข้างแน่นอนนะครับ โดยคลิปนี้เอาสิ่งที่เราชัวร์ก่อนละกันนะครับ ก็คือ iPad Pro นะครับ iPad Pro จะมีเปิดตัวทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ก็คือเป็น iPad รุ่นที่ดีที่สุดจาก Apple เนี่ยแหละ ปกติในปีก่อนๆที่ผ่านมา 11 นิ้วกับ 12.9 นิ้ว เหมือนกันทุกอย่างครับ ต่างแค่ขนาดหน้าจอเฉยๆ แต่ปีนี้เหมือนกับ Apple จะเอาความเป็น Pro กับ Pro Max มาเล่นจาก iPhone สู่ iPad นะครับ 11 ก็จะมีฟังก์ชันของ Pro สิ่งดีๆที่ยัดเข้ามานะครับ แล้วก็ 12.9 ก็จะมีฟังก์ชันเหมือน 11 เลย แต่อาจจะใส่ไข่ฟังก์ชันพิเศษเพิ่มมา 2-3 อัน ทำให้มันมีความเป็น Pro Max เข้ามาเพิ่มอีกนิดหนึ่ง ฉะนั้นปีนี้น่าจะเป็นปีแรกที่อาจจะเห็นแนวโน้มว่า 11 กับ 12.9 นอกจากขนาดหน้าจอแล้วมีฟังก์ชันที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ ตัวเนื้อหานี้ไม่ได้ confirm นะครับ ตัว iPad มาแน่ แต่ตัวฟังก์ชันตัวความแตกต่างอันนี้ยังต้องลุ้นวันเปิดตัวอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้ก็มาลุ้นกันนะครับ คราวนี้พอรู้แล้วว่า iPad Pro iPad ที่ดีสุดจาก Apple เปิดตัว 23 มีนาคมนี้ หลายคนอาจจะงงแล้วว่าจะเอา iPad อะไรดี เอารุ่นไหนดี และ iPad มันจำเป็นไหม จะได้เลือกถูกว่าควรเอาอะไร เอาอันที่ดีที่สุดไปเลยนะครับ เข้าสู่หัวข้อที่ 2 กันเลยนะครับ หัวข้อที่ 2 คือ iPad มันจำเป็นไหม และมันต้องมีไหมนะครับ iPad ในยุคสมัยนี้นะครับ จากที่ประสบการณ์จากที่ฟังจากลูกค้าหลายๆคน ได้คุยกับลูกค้า ได้คุยกับเพื่อน ได้คุยกับน้องนะครับ iPad กลายเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่รวมร่างนะครับ เป็นไฮบริดระหว่างสมุด ระหว่างหนังสือ ระหว่างคอม ระหว่างโน้ตบุ๊ก ระหว่าง PC ระหว่างมือถือ เข้าด้วยกันเป็นอุปกรณ์เดียวที่สามารถถือพกพาได้ง่ายๆนะครับ iPad 1 เครื่องนะครับ หลักๆแล้วปกติจะประกอบไปด้วยนะครับ ก็คือ iPad 1 ตัวนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีปากกาหรือ Apple Pencil 1 อันนะครับ แล้วก็จะมีตัวคีย์บอร์ด อันนี้ถ้าใครพิมพ์เยอะก็จะมีเป็นคีย์บอร์ด Folio หรือ Magic Keyboard อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ก็จะมีรูปแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็น 3 อุปกรณ์หลักๆ ที่ต้องมักจะมีคู่กันนะครับ ก็คือ iPad มีปากกา แล้วก็มีคีย์บอร์ด Folio หรือมีคีย์บอร์ดจะเป็น Magic Trackpad ก็แล้วแต่นะครับ 3 อุปกรณ์นี้อยู่ด้วยกันและมักจะถูกซื้อคู่ด้วยกันนะครับ ถามว่าจำเป็นต้องมี Pencil กับคีย์บอร์ดไหมไม่จำเป็นนะครับ ตัว iPad เฉยๆ มีพลังและมีความสุดยอดของมันในการที่จะดูหนัง ตัดต่อรูป ตัดต่อวิดีโอ วาดรูปขึ้นมาจากศูนย์เลย จะแต่งรูป Photoshop Take Note บางทีบางคนใช้โค้ดได้นิดนึงด้วยซ้ำนะครับ หรือบางคนใช้ทำอะไรหลากหลายมาก ๆ เลย iPad เป็นเหมือนโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งครับ ที่สามารถพกพาได้ง่ายๆ และมี Ecosystem อยู่ใน Apple ทำให้เวลามัน co-sync กับ iPhone แอปต่างๆนานา ก็ sync กันได้ทันทีรวมถึง MacBook ได้ด้วยนะครับ คราวนี้ iPad จำเป็นไหมในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ มองว่าในการเรียนสมัยใหม่ ถ้าเป็นไปได้และมีกำลังทรัพย์เพียงพอ iPad เป็นสิ่งที่ทำให้การเรียนมันง่ายขึ้นเยอะมากๆ รวมถึงการทำงานง่ายขึ้นมากๆ การจดโน้ต จดนู่นจดนี่หายไปไหนไม่ต้องกลัวอยู่ใน iPad เครื่องนี้แล้ว การจะเรียนไม่ต้องพกหนังสือ ไม่ต้องแบกหนังสือ ไม่ต้องแบกสมุด ไม่ต้องกลัวว่าไม่เอาหนังสือมา ขอให้ใช้ iPad 1 เครื่องแล้วมีตัวไฟล์หนังสือนะครับ เชื่อว่าถ้าโรงเรียนหลายๆโรงเรียนหรือว่ารวมถึงมหาลัยด้วยนะครับ เอาเรื่อง online learning ที่เราเริ่มกันเป็นเริ่มจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วเนี่ย adopt มันไปจริง ๆ แล้วใช้มันในการศึกษาจริง ๆ ในบางพื้นที่ถ้าสามารถลดการใช้หนังสือลดการใช้สมุดได้และใช้ iPad แทนก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆ และสามารถทำให้เข้าถึงทุกพื้นที่ในประเทศไทย แต่ก็เข้าใจว่าในพื้นที่ห่างไกลที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีไฟฟ้าก็อาจจะเป็นเรื่องของหนังสือกับสมุดอยู่นะครับ แต่นี้พูดถึงในเคสทั่วไปแล้วกันนะครับรวมถึงในการทำงานด้วยนะครับ ก็จะลดเรื่องของการแบกสมุดไปมาต้องจดลืมโน้ตหายอะไรต่างๆนานารวมถึง professional ที่ต้องทำรูปทำ vlog ไปออกนอกสถานที่การใช้ iPad เนี่ยดีมากๆเลยนะครับ และการมี Pencil 1 ด้ามนะครับ การมี Pencil 1 ด้ามเนี่ยมันทำให้ว่าจะการจดหรือการจะแต่งรูปการจะทำอะไรการตัดต่อวิดีโอด้วยซ้ำมันทำให้เหมือนมันเปรียบเสมือนเมาส์ครับเป็นปากกาที่เป็นเมาส์ไปในตัวได้ด้วย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันดีครบเครื่องมากๆนะครับรวมถึงตัวคีย์บอร์ดก็ไม่ต้องพูดเยอะคีย์บอร์ดก็คือคีย์บอร์ดมันทำให้การพิมพ์ต่างๆนานามันดียิ่งขึ้นรวมถึงคีย์บอร์ดรุ่นที่ดียิ่งขึ้นก็คือจะมี trackpad ไปในตัว ก็ทำให้การควบคุม iPad ได้เหมือนควบคุมโน้ตบุ๊กเลย ทีนี้ iPad ราคาเริ่มต้นรุ่นพื้นฐานแล้วกันเนาะรุ่นพื้นฐานมันเริ่มอยู่ที่ 10,000 บาท 1,900 บาทนะครับ Pencil รุ่น 1 ราคาประมาณ 3,000 กว่าบาท คีย์บอร์ดนะครับตัวคีย์บอร์ด Folio ราคาประมาณ 4 5,000 6,000 จนถึง Magic Keyboard ที่ตับระดับหมื่นขึ้นไป ฉะนั้นการจะมี iPad แบบครบเซตสักอันนึงเนี่ยราคาเกือบไปแตะๆอยู่ที่ 20,000 ก็รุ่นเริ่มต้นตัวเครื่อง10,000ก็จะเพิ่ม Wi-Fi Cellular เพิ่มความ Cellular เข้าไปก็บวกไป 5,000 เพิ่มความจุเข้าไปราคาก็กระโดดไปเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นราคารวมๆแล้ว iPad ถ้าเอาแบบครบเซตเลยก็ราคาแกว่งๆที่ประมาณ 18,000 ถึง 20,000 คำถามสำคัญ ถ้าไม่มีอะไรเลยที่บ้านมีแต่มือถือเพิ่งเริ่มเรียนหรือว่ากำลังจะเริ่มทำงานจะซื้อคอมหรือซื้อ iPad ดี ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเลยนะครับ ถ้าต้องเลือกอย่างหนึ่งให้เลือกโน้ตบุ๊กหรือคอมก่อนที่เป็น PC ก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ได้scope down ว่าแค่ต้องการอะไรที่มันจดหรือดูหนังหรือฟังเพลงเท่านั้น คอมจะมีประโยชน์และน่าจะชินมือกับเรามากกว่ารวมถึงในประเทศไทยตอนนี้ ระบบการใช้ Microsoft Office ก็ยังคงเป็นที่นิยมอยู่ ซึ่งจากการใช้ Office มาบน iPad เกือบ 2 ปีเนี่ย บอกเลยว่า Office บน iPad ใช้ได้และใช้โอเค แต่สู้การใช้บนโน้ตบุ๊กบน MacBook ไม่ได้นะครับ อันนี้ยอมรับแบบตรงๆเลยนะครับ รวมถึงการทำงานต่างๆนานาอุปกรณ์ต่างๆ ก็โน้ตบุ๊กการมีเมาส์ต่างๆ มีคีย์บอร์ดในตัวเนี่ยทำให้เราประหยัดงบไปได้นะครับก็รวมถึงตัวโน้ตบุ๊กเราสามารถไปเล่น gaming PC ต่างๆนานาได้อีกด้วยก็ต่อยอดแล้วแต่สเปคที่เราจัดเลยนะครับ ฉะนั้นถ้าเรามีอุปกรณ์เดียวจริงๆ และไม่ได้ซีเรียสเรื่องการจดมากนัก ให้มองไปที่คอมและ PC ก่อนนะครับ แต่ถ้ามีคอมหรือมี PC แล้ว มีโน้ตบุ๊กแล้วอยากได้อุปกรณ์ที่ 2 ที่ยกระดับการทำงานการเรียนของเราให้ดียิ่งขึ้น iPad เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากครับ ฉะนั้นอุปกรณ์เสริมมันแพงบอกตรงๆเลยนะครับ ฉะนั้นถ้าอยากลด cost อยาก save cost ก็ลองมองไปที่อุปกรณ์เสริมต่างๆนานาได้นะครับ ก็คือการหาเคสสักอันหนึ่งนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อใน iStore ที่เป็นกันกระแทกอะไรขนาดนั้น ถ้าเราไม่จำเป็นในชีวิตประจำวันนะครับ เอาเคสที่ใช้ได้ทั่วไปมีที่เก็บปากกา เก็บและชาร์จได้ มีเคสตั้งพับปกต่างๆนานาได้ก็ราคาประมาณเริ่มต้นที่ 990 นะครับ ไม่เกินถ้าเอาปลอกปากกาใส่ด้วยก็ประมาณ 1,490 จาก AppleSheep นะครับ สนใจแจ้งได้ Trackpad ไม่จำเป็นต้องซื้อของ Apple 5,000 6,000 หรือ 10,000 นะครับ ก็มีรุ่น Trackpad ง่ายๆ แบบนี้เอาพิมพ์ได้พอได้นะครับ มี Trackpad ได้ก็เริ่มต้นที่ 990 มีประกันด้วยนะครับ Stylus หรือปากกาไม่จำเป็นต้องไปซื้อ Apple Pencil ถ้าไม่ได้ซีเรียสมากนะ ก็มี Stylus ราคาประหยัดอยู่ที่ 990 นะครับ ซึ่งบอกว่า Trackpad กับปากกานี้มันดีเท่า Apple ไหม บอกเลยไม่ได้ดีเท่านะครับ Apple ราคาของเขาตั้งขึ้นมาก็มีคุณภาพที่เทียบเท่าสมน้ำสมเนื้อกับราคาของเขา แต่อันนี้พวกนี้เป็นทางเลือกแบบประหยัดสำหรับคนที่ไม่ต้องการแบบปากกาแบบฟังก์ชันเทพแบบว่าโห delay 0%กดรองรับแรงกดเงาต่างๆ ได้เหมือนจริง ซึ่ง Stylus มันก็ไม่ได้มี delay นะครับ แต่เรื่องของการวาดรูปอะไรก็คงสู้ Apple Pencil ไม่ได้ ฟังก์ชันการชาร์จก็ไม่ได้แปะแล้วชาร์จเหมือนกัน Trackpad ก็ความ delay ความต่างๆนานาก็อาจจะสู้ตัวอะไรที่ทำโดย Apple เองไม่ได้นะครับ แต่ก็เป็นทางเลือกประหยัดสำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสมากนักนะครับ โอเค คราวนี้พอเข้าใจแล้วว่าเราจะซื้อ iPad ดีไหมเปรียบเทียบกับคอมมันโอเคไหม คราวนี้มาสุดท้ายกันครับ ก็คือผมอาจจะข้ามไปนิดนึงนะ แต่สุดท้ายคือว่า iPad จะซื้อรุ่นไหนดีนะครับ ตอนนี้ใน Line Up Apple นะครับ จะมีทั้งหมด iPad อยู่ทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกันนะครับ คือ iPad รุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็คือ iPad Gen 8 นั่นเองนะครับ ตอนนี้ Apple มี iPad ทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกันนะครับ iPad รุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็อยู่ที่ iPad Gen 8 นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,900 บาท กับสเปคเริ่มต้นเลยนะครับ ก็ราคาก็บวกไปตามสเปคนะครับ คราวนี้รุ่นต่อไปคือ iPad mini 5 ที่รูปทรงค่อนข้างไม่น่าซื้อแล้ว ถ้าเอาจริงๆนะครับ iPad mini 5 ตอนนี้ถ้าไม่ได้ชอบความมินิจริงๆ ก็คือรองานเปิดตัวหรือตอนนี้ก็ถ้าไม่เปิดตัวจริงๆ ผมไม่ค่อยแนะนำตัว mini 5 เท่าไหร่นะครับ อ่ะ อันนี้เริ่มต้นที่ประมาณ 13,900 นะครับ ต่อไปคือ iPad ที่ได้รับความนิยมสูงสุดตอนนี้คือ iPad Air นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 19,900 นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ iPad Pro นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 27,900 กับไซส์ 11 นิ้วนะครับ ชั้นราคาจะเห็นว่ามันตั้งแต่ 11,000 จนถึงมา 27,900 ในราคาเริ่มต้นนะครับ อะไรจำเป็นและอะไรไม่จำเป็นนะครับ ถ้าต้องการ iPad แค่จดเฉยๆ ดูหนังฟังเพลง ไม่ได้ซีเรียสว่าปากกาต้องเป็นปากกาที่ดีที่สุด ไม่ได้ซีเรียสว่าต้องมี Face ID ไม่ได้ซีเรียสว่าต้องการเทคโนโลยีที่สุดจาก Apple ต้องการมาใช้งาน ต้องการประหยัด ต้องการความคุ้มค่า ไปที่ iPad Gen 8 เลยครับ แนะนำความจุว่า 32 กิกไม่พอถ้าเป็นไปได้ อยากให้อัปเกรดกระโดดมา 128 จริง ๆ นะครับ cellular ก็แล้วแต่ความจำเป็นเลย ส่วนตัวมองว่าไม่จำเป็นนะครับ ประหยัดได้ก็ประหยัดไปได้ประมาณ 5,000 นะครับ โอเค iPad mini ส่วนตัวมองว่าถ้าไม่ได้เปิดตัวใหม่จริง ๆ นะครับ รุ่นนี้ไม่ค่อยน่าซื้อครับ เทคโนโลยีมันค่อนข้างล้าหลัง แล้วก็ด้วยพื้นที่ต่างๆนานาผมว่า Gen 8 จริงๆ ก็น่าจะคุ้มค่ามากกว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องขนาดมันจริงๆ นะครับ สุดท้ายไปที่ iPad ที่ผมมองว่าคุ้มค่าและอยู่ตรงกลางที่สุดคือ iPad Air นะครับ iPad Air จะเป็นส่วนผสมตรงกลางเลยระหว่าง iPad Gen 8 กับ iPad Pro 2020 นะครับ ก็คือได้เทคโนโลยีใหม่เข้ามา ได้ใช้ Apple Pencil 2 ได้การชาร์จแบบข้างๆ ไม่ต้องใช้ท่าพิสดารเสียบตูดแล้วนะครับ ได้ความสเปคของชิปต่างๆ ที่ตัดต่อแต่งรูปต่างๆนานา 4K สบายหรือไหลๆเลยนะครับ ก็มองว่าเป็น iPad รุ่นหนึ่งที่อยู่ตรงกลางและ balance ได้ดีมากๆนะครับ คราวนี้ iPad Pro 2020 หรือกำลังจะเปิดตัว 2021 น่าจะมีอะไรเข้ามาบ้าง ชิปแรงที่สุดจาก Apple หน้าจอ refresh rate 120 เล่นเกมลื่นไหลตัดต่อ playback ไม่ต้องเป็นห่วงต่างๆนานานะครับ สิ่งที่มันยัดมาใน Pro เนี่ยมันมีฟังก์ชันค่อนข้างเยอะมาก LiDAR Scanner การสแกนต่างๆนานา แต่คำว่า Pro มันคืออะไรที่เหมาะสำหรับคนที่ใช้ Pro จริงๆนะครับ ถ้าไม่ได้มองว่าฟังก์ชันที่เราจะใช้ยัดจริงๆเนี่ยไม่จำเป็นไม่ต้องซื้อ Pro ก็ได้ครับ ผมมองว่าจริงๆ iPad Air เป็น iPad ที่คนประมาณ 90% ก็ใช้ได้ถึงศักยภาพของมันได้ตรงนั้นแล้วนะครับ คนอีก 10%ที่เหลือคนที่เป็นสาย Pro และต้องการรีดประสิทธิภาพจริงๆนะครับ ถ้าไม่ได้ซีเรียสว่าต้องการของที่ดีสุดจาก Apple นะครับ ฉะนั้น iPad รุ่นที่แนะนำสำหรับนักเรียนนักศึกษา First Jobber จริงๆ ให้มองไปที่ Gen 8 ครับ ถ้าต้องการอะไรที่มันดียิ่งขึ้นได้เทคโนโลยีใหม่หน่อย ไม่เน้นความคุ้มค่ามากนักก็ไปที่ Air ครับ และที่สุดของที่สุด Pro ให้ไปที่ 11 กับ 12.9 Pro ที่กำลังจะเปิดและน่าจะมีอะไรดีๆ มาให้เราเห็นด้วย ก็ฟังก์ชันใหม่ๆ เดี๋ยวเราอัปเดตจากงานเปิดตัวอีกทีหนึ่ง สรุปเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนรู้ว่า iPad Pro ที่กำลังจะเปิดมาเนี่ยมันจะมีอะไรดีมาบ้าง แล้วก็ iPad Line Up ของ Apple นะตอนนี้มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ และรวมถึงว่าการซื้อ iPad มันจะเลือกยังไง Accessory มันเท่าไหร่ สุดท้ายจริงๆ แล้วต้องเสียประมาณเท่าไหร่ด้วยนะครับอ๋อแล้วทิ้งท้ายนิดนึงเราคนจะถามว่าถ้า iPad Pro ตัวใหม่มาตัวเก่าจะหายไปไหน ตัวเก่าจะถูกยกเลิกขายโดย Apple ทันทีนะครับเขาจะขายตัวใหม่แทนทันที ตัวเก่าก็จะมีขายตาม iStudio หรือตาม AIS ตามที่ต่างๆที่เป็น Third Party ที่ไม่ใช่ Apple เพื่อเลสต็อกอีกทีหนึ่งนะครับคร่าวๆประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าจาก AppleSheep กันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเจอกันครับ